อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย
เปลี่ยนทางมาเรียบร้อยมา ก็นึกว่าป่าเอางี้ล่ะดูว่ามีการแข่งขันแบบไหนน้องป๊อปปี้พาเราไปดูเริ่มต้นที่ไหนครับ
อ่ะ ป๊อปปี้ฟ้า
ตรงนี้เดินขึ้นบันไดแล้วก็
บนนู้นเลยเหรอ
ค่ะ
เอานกเอามาไหม
เอามาด้วย
แต่แล้วไปยังไงโอ้มีแต่เชือก
ลงกระต่ายลงมา
ไต่ลงมา ไต่ลงมาเรื่อยๆนะฮะเสร็จแล้วลงพื้นได้ไหม
แล้ว เขาจะ ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เขาจะต้องยกห่วงยางมาแล้วเราก็จะกระโดด
ไม่ได้ ห่วงยางมาโอ้โหแล้วก็แกว่งไป
แล้วก็แหวงไปแล้ว
เหยียบมาที่ตรงนี้
เดี๋ยวไปตรงนี้แล้วก็คลานเข้าไปให้เร็วที่สุด
แล้ว คลานเข้าไปเร็วที่สุด
แล้วก็โดดลงมาแล้วก็เข้า
อ้าวแล้วสมมติคลานมานี้คลานมามุดมามุดมาลงเลย
อ่ะ
ออก
ลงบันได ลงบันไดมาเสร็จปุ๊บมาถึงไหนครับ
ตรงนี้
อ๋อต้องมาเริ่มที่ใหม่
โอ้โหนี่มันลวดหนามทั้งนั้นเลยเนี่ย
ลอดน้ำ แล้วก็ลอดใต้นี้
แล้วไง ลอดใต้นี้โอ้คลานไป
อ๋อทำแบบเขาฝึกทหารไง
ลอดคาน
อ๋อลอดใต้นี้ไปอีก คลานออกมาไ
แล้วก็ออ
มา
ปไหนต่อ
กมา เวียนตรงนี้
มานี่ขึ้นบันได
ขึ้นบันไดเขาจะเกิดมาให้ก็กระโดดนู่น
อ้าวก็จะต้องแกว่งเจ้าห่วงยางนี้มาอีก แล้วก็แกว่งไปข้ามลงพื้นปั๊บไปถึงนู่น
ตรงนู้นแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็
ไปปีนต่อโอ้โหครั้งนี้มันเอียงครับ อันนี้มันไม่ได้ตรงนะคะเนี่ย ไม่ได้ตรงนะมันเอียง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 ตลอดเลย
ใช่ เขาให้เอียง
เอียงตลอดโอ้โหน้ำหนักตัวนี่จะต้องน่ากลัวมาก
แล้วก็ใส่นกเข้าไปไง เขาจะใส่นกเข้าไปในรังแล้วเขาจะเป่านกหวีดแล้วก็ไต่ลงมา
โอ้เอานกขึ้นมาบนปั๊บแล้วเป่าปิ๊ด
อ๋อเอานกขึ้นไปไว้ตรงนั้นแสดงว่าปีนไปต้องมีมือหนีบนกไปด้วยอ๋อช่วยนก
เป็นอันเสร็จ ช่วยนก ช่วยนกเอาละดูเด็กก่อนดูเด็กก่อนนะฮะว่าใช้เวลาเท่าไหร่
จำ
มาเราไป
ที่
คุณก็หลบไป
อยู่ตรงนั้นกัน
ไหวเหรอ
นั่นอะไรจะไหวเหรอ
เมื่อหลังแกเด็กเลย
เอาละป๊อปปี้จะขึ้นไปข้างบนนะฮะเตรียมตัวนะฮะตรงนี้ไม่เป็นไรฮะตรงนี้ยังไม่นับนะฮะอ้าวขึ้นไปก่อนนะครับโอ้โหได้ไต่ดูการไต่
กระดีไปเลย ไม่ไหวครับกระดีไปเลย
แม่คล่องมาก
คล่องมาก
ทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อม ไปครับไปแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับ ไปลงแล้วนะครับ มาเร็วมากครับเร็วมากห้ามลงพื้นนะครับเอาห่วงยางไปแล้วครับห่วงยาง ครับไปไปแล้วครับลอดแหวกไปแล้วครับลงแล้ววนแล้วครับวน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 เอาแล้วครับลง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  เอาแล้วครับลวดหนามนะครับลวดหนาม ปั๊บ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 วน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  โอ้โหเร็วมากนะครับ ลงแล้วครับเร็ว ปั๊บไปปั๊บเอาแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
มันเอ็นอย่างเงี้ย
แม่นี่ยากครับมันเอียงนะมันยากยากมันเอียงนะครับมันเอียง โอ้โห ไปเร็วมากเลยครับ เอานกขึ้นมาครับเอานกขึ้นมาครับเอานก ปั๊บเอียงแล้วครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเวน เอาแล้วครับค่อยๆลงได้ครับค่อยๆลงได้ โอ้โห
โอ้ยไวจริงๆไวจริงๆ
เดี๋ยว ที่เห็นนี่เด็กผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิงอะ
อายุ 8 ขวบ
สู้จริงๆ
เวลาอยู่บนแท่นสุดนะฮะแล้วเอียงมาที่มาไต่เชือกเนี่ยโอ้โหใครกลัวความสูงนี่ก็ยากแล้วนะ
เราว่าตรงนี้น่ากลัวเพราะมันเอ็น
อันนี้ยากมากครับเพราะมันเอียงตลอดเลย
นะมันเอ็น
แล้วตรงนี้ยากไหมไม่ยากด้วย
อุ้ยตาย
เวลาดีจริงๆนะครับใช้เวลาไป49 วินาทีเท่านั้นเองโอ้โห พอใจไหม พอใจโอ้โหบอกพอใจช่วยต่อลุงเขาหน่อยเถอะ
เพิ่มเวลาให้ลุงเขาหน่อย
อ้าวเอายังไง49แต่กี้49 49ฮะ
50
ดูหน้า ดูหน้านี่สู้หน้าดูนะ
50
49ต่อให้50อีกหนึ่งวิเอง50แล้ว
น้องอย่าต่อเลยเอาเหม่อๆดีกว่า
49 อีกหนึ่ง ให้ไปนาทีหนึ่งเลย
พี่ก็เป็นคนมีศักดิ์ศรี
60ให้11
60เท่านั้น
โอ้ยไม่เอาไม่เอา60นิดเดียวขอ1
60
นาทีแล้วกัน ไม่ให้ไม่ให้ด้วย
1 นาทีคือ60 วินาทีอ่ะ1 นาทีได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ โอเคโอเคเอาละเอาละปูเป้ก่อน นี่ชายหนุ่มนะสองคนนะ
อ่ะ มั่นใจดีกว่า
ว่า
ได้ค่ะ
ได้ X X X
ค่ะได้
ได้หรือไม่ได้
เอาลุงลังเลย น่าจะได้ครับ
ได้เหมือนกันเหรอ
ได้ครับ
คุณโป้ปิยมาศ
เราก็ว่าได้อ่ะ
ผมจะเชียร์พี่เท่งครับ
มาอีกแล้วเอาครับ
ตั้งแต่ข้าง
หนูจะเห็น
คุณเท่งนะครับ
บนเลยพี่
เหรอลูก หนูไปยืนข้างหน้าดีกว่าไหม
1 นาที แค่อยู่ข้างบนกับขาสั่นแล้วล่ะ ดูนะครับว่าคุณเท่งจะเป็นอย่างไร1 นาที ขึ้นไปแล้วครับ
มีอะไรจะสั่งเสียเปล่า
มองล่างเหมือนไม่สูง
ไม่สูง
พอได้แล้วเนี่ย
เราอยู่ข้างบนแล้วมันจะมีสั่นครับทุกอย่างพร้อมไปแล้วครับ ออกกันนะครับ โอ้โห โอ้โหใช้ได้ครับถือว่าได้ครับเอาแล้วครับไปแล้วครับห้ามแตะพื้นนะครับ ห้ามแตะพื้นนะครับป้านิ่มครับนิ่มนะครับลงมุดให้ได้ครับมุดให้ได้ครับ มันยากตรงมุดนี่แหละครับเพราะตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มุดยากครับ ตัวใหญ่มุดยากครับ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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  เอาแล้วครับมา
อะไรครับ
ตายแล้วครับตายแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เร็วเร็วเร็ว
หมดแล้วครับ
เร็วเร็วตัว
เอาแล้วครับตายไปแล้วครับหมดแล้วครับ หมดแล้วครับตายไปแล้วครับเหลือนี่นะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ43 44 45แล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับจุดนี้ยากมาก ยากมากครับตรงนี้นะครับมันไต่แล้วครับไต่ขึ้นแล้วครับมันจะแอนครับมันจะแอนนะครับ มันจะแอนนะครับโอ้โห ไปแล้ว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 หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว แล้วหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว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 เลยเอา โอ้โห ไปรออะไรครับ
อย่าให้ลงอย่าให้ลงเลย อายเขา
ขาก็ก้าวยาวกว่าด้วยนะครับเพราะการขึ้นการลงนี้ได้เปรียบครับจ้วงยาวกว่าต้องการ1 นาทีล่อไป1 นาที12
เอา
วินาทีไม่ได้ ดูคุณหม่อมดีกว่า1 นาทีนะครับพร้อมพร้อม ไปแล้วครับลงแล้วครับ ลงแล้วครับ จะได้ไม่ได้ครับลงแล้วครับตายแล้วครับตายแล้วครับโอ้โหเยี่ยมมากครับลงหมดแล้วครับหมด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 ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ แม่ ติดครับติดลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาแล้วครับ คานศอกยังไงครับคานศอกเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ30 วินาที32 36 37 40 40 วินาที41 วินาทีโอ้โห โอ้โห โอ้โห ว่าเหลือเกินเหลือเกิน เวลานะครับอีกนิดเดียวจะครบ1 นาทีแล้วนะครับ ใช้เวลาไป51 วินาทีนะครับทำได้ ต้องถามปูเป้จริงๆแล้วพี่เขาเก่งไหมเนี่ย
เก่ง
เก่งนะให้ต่อด้วยให้เด็กต่อด้วย
มาดูเลือด
อุ้ยมันไปโดนอะไรครับ
ไหนอะ
เฮ้ยเร็ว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 
เล่นไม่ดูเลยพังหรือเปล่าเนี่ย
นี่ดูนี่ดูนี่เป็นไรวะเนี่ย อ้าวเสียเลยเนี่ย
เอาที่ถลอกเลย
สีเสือเสียหายหมดเลย
ขอโทษผมไม่รู้จริง
นี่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 รอยเป็นรอยเลยเนี่ยเป็นรอยหมดเลย
เอาหน้าเขาหลังเล่นแล้วต้องระวังของเขาด้วยรู้เปล่า
ผมขอโทษพี่
ต้องระวังดิแล้วเนี่ยเขาจะใช้อีกต่อไปทำไงอ่ะ
ต่อไปผมไม่ทำอีกแล้วก้อย
โอ้ยจะโหดร้ายเลยขนาดนี้ก็ต้องห่วงคน แม่ไม่ห่วงของ
เกือบช่วยเลย
51แหม่ทำได้นะครับยอดเยี่ยมจริงๆ สนุกสนานนะครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นกีฬาอย่างหนึ่งแต่ว่าน้องๆที่ดูอยู่นะเห็น
ต้องฝึกค่ะอย่าไปปีนเที่ยวปีนเล่นไม่ได้ต้องฝึก
นะครับอ่ะขอบคุณไว้ด้วย
ขอบคุณน้องป๊อปปี้เลทองแก้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ